สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ในหัวข้อ สองคนรักเก่าชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวธาตุลมค่ะได้แก่ชาวมิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะ ชาวตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม และชาวกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ในหัวข้อสองคนรักเก่าชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม จะเป็นการอ่านดวงความรัก แบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำนะคะ ให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่าอยู่นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ ไมค์ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะ ในเดือนนี้นะคะ เดือนกรกฎาคมไมค์มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับไมค์นะคะ ไมค์มีส่วนลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกแพ็กเกจเลยนะคะ ยังไงก็สามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ขอดู Main Energy หนึ่งใบนะคะ ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ที่ยังคิดถึงคนรักเก่าอยู่นะคะ ขอดู Main Energy หนึ่งใบค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาช้าหน่อยเนาะ แต่ก็นะคะ ก็ยังมานะ อ่า นะคะ Main Energy ใบแรกค่ะ หนึ่งใบนะคะ ได้เป็นไพ่ Queen ถือไม้เท้านะคะ Queen ถือไม้เท้า ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณอาจจะยังคิดถึงคนรักเก่าที่ ที่เป็นชาวธาตุไฟ อ่า เมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ อืม เนาะ เอ่อ ในสถานะตอนนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างต้องทำหน้าที่นะ ต่างคนต่างต้องทำหน้าที่ พยายามที่จะไม่สนใจ พยายามที่จะ move on นะคะ คือมัน move on ได้แล้วแหละนะ แต่ว่าในใจลึกๆอ่ะ มันก็ยังคิดถึงอยู่ นะคะ รู้ว่าควรจะทำอะไร ถึงแม้ว่าอยากจะ เจออยากจะพูดคุยขนาดไหนแต่เพราะภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะและสถานการณ์สถานะต่างๆณตอนนี้ มันไม่ใช่ ที่จะต้อง เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องกลับมาอีกแล้วนะคะอืมมันก็เหมือนกับว่าต่างคนก็ต่างมองกันอยู่ไกลๆนะคะได้แต่ ส่งความคิดถึงนะได้แต่ คิดถึง นะคะแต่ว่าทำอะไรไม่ได้แล้วนั่นเองนะคะอืม อันนี้ก็คือเป็น main energy นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คุณนะคะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณเป็นไงบ้างนะคุณคิดและรู้สึกยังไงนะ กับ คนรักเก่าคนนั้น ที่คุณยังคิดถึงอยู่นะคะขอดูความรู้สึกของคุณต่อเขาค่ะ อัศวินถือดาบนะคะ สี่เหรียญค่ะ สามไม้เท้านะคะ สิบ ไม้เท้าค่ะ อขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะคนคนนั้นที่คุณคิดถึงเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คิงถือไม้เท้าค่ะ คิงถือเหรียญนะคะ ห้าไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ หกดาบค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมไม่มีไพ่ถ้วยขึ้นมาเลยนะคะไม่มีไพ่ถ้วยเลยมีไพ่เหรียญไพ่ไม้เท้าแล้วก็ไพ่ดาบขึ้นมานะคะซึ่งในตำแหน่ง Main Energy ค่ะมีไพ่ ควีนถือไม้เท้าและตำแหน่ง ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณได้เป็นไพ่คิงถือไม้เท้านะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณทั้งคู่ยังคงคิดถึงกันและกันอยู่เขาก็ ยังคิดถึงคุณคุณก็ยังคิดถึงเขานะคะแต่ต่างฝ่ายต่างเหมือนกับ มีบางคนมีครอบครัวแล้วต่างคนต่างมีครอบครัวแล้วต่างคนต่างมีเส้นทางชีวิตของของตัวเองไปแล้วนะคะมันเลยทำให้การที่จะจะหวนกลับมานะคะมันเป็นไปไม่ได้นะคะแถวบนคือความรู้สึกของเขาของคุณที่มีต่อเขาเนาะและแถวล่างคือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะคุณนะ เอ่อพยายามพยายามที่จะ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรพยายามที่จะแบบ ไม่คิดถึงอ่ะอืมพยายามที่จะไม่รอคอย แต่เหมือนกับว่า มันยากเย็นซะเหลือเกิน อืม เอ่อ คุณยังกอดเก็บความรู้สึกแล้วก็ความทรงจำนะคะ ในอดีตที่เคยที่เคยมีกัน ไว้นะคะ เอ่อ แต่ คุณก็พยายามเช่นเดียวกันที่จะกด ให้มัน อยู่ ใต้เบื้องลึกของหัวใจนะคะ พยายามที่จะมองไปข้างหน้า พยายามที่จะไม่หันหลังกลับไปนะคะ พยายามที่จะแบบ โอเค เอ่อ คุณอาจจะไปรับรู้รับทราบนะคะว่า เขา เขามีเจ้าของแล้ว เขามีครอบครัวแล้ว ต่างคนต่างมีเส้นทางชีวิตของตัวเองไปแล้วนะคะ ต้อง move on แล้วนะคะ แต่ในใจลึกๆ เขายังอยู่ใน เบื้องลึกของหัวใจของคุณอยู่ตลอดเวลา ยังไม่ลืมนั่นเองนะคะ อืม ส่วนตัวเขานะคะ ตัวเขารู้ค่ะนะคะว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้ว ความสัมพันธ์นี้มันคงต้องหยุดนิ่งแล้ว ถ้าหากว่า มีการหมุนวนกลับมา มันต้องมีปัญหาแน่ๆนะคะ เลยทำให้ตัวเขาเนี่ย ต้อง ต้องพยายามที่จะ เอ่อ ไม่คิดถึงเหมือนกัน เขาก็พยายามที่จะไม่คิดถึงเหมือนกันนะคะ เอ่อ พยายามที่จะ move on เหมือนกัน move on ในที่นี้หมายถึงว่าตัว move on ได้แล้ว สถานะ move on ได้แล้ว แต่ความคิดถึงมันยัง move on ไม่ได้ เช่นเดียวกันกับคุณนะคะ มีไพ่เหรียญขึ้นมาในตำแหน่ง เอ่อ ของคุณและเขาเหมือนกัน นะคะ ซึ่ง มันมีความมั่นคงคิดถึง นะคะ สภาวะที่มันฟลีตความคิดถึงไว้อะค่ะ อืม นะคะ มันยังไม่ไปไหน มันยังอยู่ตรงนั้นนะคะ มันเลยทำให้ ค่อนข้างที่จะยากลำบากที่จะ ที่จะทำใจไม่ให้คิดถึงนะคะ อืม ถามว่ายังมองเห็นกันและกันอยู่ไหม ใช่ค่ะ มันยังมองเห็นกันและกันได้อยู่ ไม่งั้น มันคงไม่กระตุ้นความคิดถึงขึ้นมาถึงขนาดนี้นะคะ อืม ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือความรู้สึกของเขากับคุณนะคะ สามารถสลับกันได้นะคะ ในเรื่องราวของความรู้สึกเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่าอยู่กับคนคนนั้นนะคะ นึกถึงหน้าเขาไว้นะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขา คนที่คุณคิดถึงนะ ในอนาคตจะจะเป็นอย่างไร เก้า ไม้เท้าค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เอาค่ะอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ต่างคนก็ต่าง move on แหละ แต่ว่าอย่างที่บอกเนาะมันยังมองเห็นกันและกันได้อยู่นะคะ เอ่อ คุณจะมีความคิดนะคะว่า เอ้ย อย่างน้อยอ่ะ เราควรจะเป็นเพื่อนกันไหมนะคะ อืม ความสัมพันธ์นี้มัน มันจบไปแล้วใน ใน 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 ในสถานะความรักคนรักกันเนาะ แต่ ถ้าหากว่าเป็นไปได้ในอนาคตนะคะ ก็อยากที่จะกลับมาเป็นเพื่อนกัน อืม นะ แต่มันเป็นได้แค่ความคิดนะคะ ยังไม่มีการ take action ใดๆทั้งสิ้นนะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่าอยู่นะคะ เจ็ดดาบค่ะ เอ้ยขอโทษค่ะ เจ็ดไม้เท้านะคะ Lover ค่ะ Queen เหรียญนะคะ และเป็นไพ่ Wheel of Fortune ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมไพ่ทาโร่แนะนำว่านะคะ คุณ คุณ move on เถอะนะคะ คุณคือในเมื่อนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันจบลงไปแล้วเนาะ ต่างคนก็ต่าง มีครอบครัว มีคนรัก มีชีวิตใหม่ไปแล้วนะคะ อืม การที่คุณจะฝืนนะคะ ต่อสู้กับความคิดนะคะ ต่อสู้กับสถานะความเป็นจริง มันเหนื่อยเปล่าๆอ่ะ อืม นะคะ โลกมันหมุนไปแล้ว เวลามันไม่มีทางที่จะย้อนกลับมาได้แล้วอะค่ะ คุณไม่สามารถที่จะแก้ไขความสัมพันธ์ที่ ที่มันจบไปตั้งนานแล้ว ไม่ได้แล้วนะคะ ถามว่าคิดถึงได้ไหม คิดถึงได้ค่ะ แต่ว่า มันก็ต้อง move on นะคะ ในเมื่อ นะคะ ต่างคนก็ต่างมีเจ้าของอยู่แล้วเนาะ คุณก็มีคนใหม่แล้ว เขาก็มีคนใหม่แล้ว หรือใครสักคนหนึ่งในสองคนนี้มีคนใหม่ไปแล้ว ดังนั้น คงทำได้เพียงคิดถึงและปรารถนาดีให้แก่กันเท่านั้นเอง กงล้อแห่งโชคชะตา กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้วนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ โลกมันได้หมุนวนแล้ว หมุนวนเวียนไปข้างหน้าแล้ว ไม่มีทางที่จะหมุนกลับมาได้แล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ move on นะคะ อืม ก็จะประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ